สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่านะครับ Facebook หนุ่มเบาๆครับผม สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว สตาด้า โฟวิน นะครับ ตัวนี้ปี สองพัน นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับผม นะฮะดูรอบๆกันเลยฮะ ตัวนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสันสวยงามนะครับ รถ อ่ายางขอบ สิบห้า นะครับ ยาง สามสิบเอ็ด ยาง เอ็ม ที นะครับ พร้อมลุยครับ ตัวนี้โฟเข้าได้ปกติครับ ลองแล้ว อ่า สีสันรอบคันสวยงามนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงปี สองพัน ครับผม ตัวท็อปสุดครับ เบรก เอ บี เอส ระบบไฟฟ้าครับผม นะฮะ รถขับดีนะครับ เบรกเบิกดี ภาษีเต็มร้อยนะครับ รถจดใหม่ให้ฮะ นะฮะ นี่ครับ สีสันเต็มร้อยนะครับ คือข้างในกระบะ ไม่มีผุนะครับ แต่คือเขาขนของไม่มีแม็กไลเนอร์ แต่ก็คือสวยนะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุไม่มีทะลุนะครับ นะฮะ ใส่แม็กไลเนอร์ไปสวยเลย ฮะบันดงบันไดอะไรสวยนะครับ รถใช้งานได้ปกติครับผม ภายในสวยนะครับ ถือว่าเต็มร้อยเลยนะครับ ภายใน นี่ฮะ ภายในสวยครับผม ฝ้าสวยครับ ฮะเบาะหลัง เบาะหลังก็สวยนะครับ ไมล์สองแสนสามนะครับ ฮะ ไมล์สองแสนสามนี่ฮะ ภายใน ภายในสวยๆครับผม เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยครับผม นี่ฮะ ระบบเผาหัวนะครับ ตัวนี้ สตาร์ด้า นะเครื่องฟิตตาร์ติดง่ายนะครับนี่ฮะ รถเร่งดีครับผม กระจกไฟฟ้าขึ้นลงหมดนะครับ ไม่ต้องใช้มือช่วยครับผม ประตูไม่ตกนะครับ ฮะปิดนิ่งๆเลยฮะ นี่ครับผม ระบบ เอ บี เอส เนี่ยฮะสติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะฮะเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ หน้าเนอร์เดิมนะครับ นะฮะ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะนะฮะ เครื่องดีครับผมคันนี้ อ่ะ นะฮะเครื่องดีเครื่องเงียบมากครับ นะครับ เครื่องเงียบๆครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ อ่ะ น้ำนิ่งๆครับผม ครับ นะฮะ โอเคครับสนใจติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ